ถ้าเมืองนี้ยังปล่อยให้รถหรูเบียดรถเก่ารถราคาถูกแล้วบอกว่าคนจนผิด ถ้ายังให้ลูกคนมีชื่อพูดหน้าไมค์ว่าลุงขับไม่ดี ถ้ายังมีคนเชื่อเสียงยังใช้ความรวยแสดงพฤติกรรมเบียดได้ตบได้ไล่ได้ บนท้องถนน ก็ไม่ต้องถามหาประชาธิปไตยที่ไหนหรอก แค่บนถนนเรายังเท่าเทียมกันไม่ได้เลย สังคมไทยยังอยู่ในระบบศักดินาแม้กระทั่งบนถนน ศักดินาบนถนนไม่ใช่แค่สถานะว่าเป็นคนรวย แต่มันเป็นระบบที่เกื้อหนุนให้คนใหญ่ทำอะไรไม่ผิด คุณอาจเคยเห็นคนชนแล้วหนีแต่มีคนใหญ่โตโทรเคลียร์ได้ คุณอาจเคยเห็นคนขับเบียดแล้วอ้างว่ากล้องบังมุม คุณอาจเคยเห็นคนแซงบนไหล่ทางแล้วอ้างว่ารีบไปทำงานราชการ พฤติกรรมแบบนี้สะท้อนว่ากฎหมายในไทยมีไว้ใช้กับคนธรรมดาแต่กับคนพิเศษ มีกฎพิเศษแถมให้ เครือข่ายที่เกื้อหนุนระบบศักดินาบนถนนหลวงจะมีสามกลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐบางนาย เจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายที่พยายามพูดให้เหยื่อผิด เพื่อลดแรงกระแทกไปที่คนมีชื่อ หรือแม้กระทั่งบิดเบือนการบังคับใช้กฎหมาย ให้เป็นผลดีกับคนรวยคนมีชื่อเสียงคนใหญ่คนโต กลุ่มที่สองสื่อบางสำนักที่พยายามเปลี่ยนทัศนคติสาธารณะให้เหยื่อเป็นคนผิดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าเป็นอุบัติเหตุ เป็นข้อผิดพลาดของคนมีชื่อ กลุ่มที่สามนักวิชาการหิวเงินที่ใช้หลักวิชาการช่วยเหลือคนรวยคนมีชื่อเสียงคนใหญ่คนโต